มาออกกำลังกายครับมื้อนี้
เขาแล่น
ไปแล่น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  นี่ครับสูตรออกกำลังกาย
เขาจะเขาจะฟ้องไหมอุ๊ยรถตำรวจคือวิ่งอยู่มาแล้ว
มันไดเอ็ดครับรถตำรวจพู้นรถตำรวจอยู่พู้นมาอารักขา เพิ่นรู้ว่าพวกผมออกกำลังกายเพิ่นมาอารักขา อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่
อุ้ยแมงมีหลายหลาย
แมงวันแมงหวี่ตอมปิ๊ดมึงมึง เซนเซอร์ นี่ครับทุ่งนาครับบรรยากาศ ยามค่ำ
อืม อุ้ยอุ้ยเอามันคือลอยจังซั่น
โอ้ยปลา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 บ่อนครับ หลายบักคักพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะมันติดเบ็ดบ่ฮึ
เนี่ยมันหมุนหมุนอยู่ตัวนี้
โอ้ยพู้น มันบ่อนอยู่แต่หม้องเก่ามันติดเบ็ดติ โอ้ย เอาหัวอาหารมาหว่านเนี่ย
มันไม่มีที่ขายดิ โอ้ยขาหมาอ้วนอ้วนคนน่ะโอ้ย
<laughs>
คือมาคือคนจูงแต่ละถ้าเขาถ้าเขาจูงสิบ่คือกันติ
บรรยากาศค่ำๆนะครับ นี่จะเอาลงลงช่อง YouTube ลงไหนบูบูนี่ วิดีโอของฉัน
เอาไม่มีคือหลายแท้
อันนี้เบิ่งสวนสวนบ่อิหยังนี่
มาเดือ
สวนมะเดื่อครับติดกับทุ่งนาครับ ย้อนแสงนิดนึง
สวนมาดีอ่ะ
ติดตามในช่อง YouTube ครับต่อศักดิ์ Channel นะครับ <laughs> ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ลงไปเห็นว่ามี ยูทูบหนึ่ง
<laughs>